สบายดีพ่อออกแม่ออก มื้อนี้ก็สิไปเอาหีนกับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าว่าจะได้รูปช้าง ก็เลยว่าพ่อเฒ่าก็สิพาไปเอาหีนเพิ่นว่าพู้นแหละอยู่ทางลุบพู้นก็มาติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อ ตอนนี้ก็กำลังจะได้ย่างออกไป นี่นี่คือพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าปินหน้ามานี่
ฮะ
นี่ ไปไปย่างไปเอาหีนเนาะ
เออ
เออมื้อนี้ไปเอาหีนเนาะเฒ่า
เออ
เฒ่านี่ก็ว่าหลังนี่ก็เริ่มคดได้แล้วเฒ่านี่ก็ แล้วเพิ่นยังจะได้หินเพิ่นว่า
อืม
หินมาควัดเป็นอันรูปช้าง ไว้ให้ลูกให้หลานได้เห็นเพิ่นก็ว่า
อืม
วันนี้ก็ ก็เลยไปเอานำพ่อเฒ่าพอดี ขึ้นมาโคโควิด <laughs> มาอยู่ป่าอยู่ดงไม่ได้มื้อนี้ก็ได้ ไปโคกไปได้ ไปเอานำพ่อเฒ่าเพิ่นเห็นพูนอยู่รูปไกลเติบบ่พ่อเฒ่า ไกลเติบแม่นบ่
อันนี้บ่
ว่าทางไปทางเฮาสิไปนี่
พูนลงพูน
เออ
ลงลูก
เออ แม่นเพิ่นย่างคือคัดหลังพ่อเฒ่า
อ่า
มันมันเจ็บบ่
เจ็บนี่
เออ เจ็บสันหลังพ่อเฒ่า
อืม
เออครับ
อันนั้นขัดขัดไหว
อันแรกเฒ่าเลยเนาะ
เออ
จักปีแล้วพ่อเฒ่านี่
โอ้ยบ่ฮอดแล้วเก่า
เก้าสิบพุ่นบ่
เก่าเก้าสิบปี
อ๋อโถ่
ฮอดจ้ะ
อันพ่อเฒ่าอันแม่เฒ่าอันนั้นผู้อยู่หนาเด้อ
อยู่พุ่นบ่
แม่ของอันแม่ของ
โอ้อันนั้นก็ฮอดฮอด
รุ่นราวคราวเดียวบ่หรือเพิ่นเป็นเอ้ยบ่
บ่ เพิ่นเพิ่นเป็นเอื้อย
เออ อันนั้นตอนนั้นเขาไปถามเพิ่นนั่นเด้
อ่า
เพิ่นว่าอันหูก็มียาดีเลยเด้ว่าตาก็มียาดีแล้วว่ะ
เออ
อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นสิได้ลงไปเมืองพุ่นแล้วมั้ง
อืม
เพิ่นไปนาเพิ่นเนาะ
เออ โอ้ยเพิ่นเป็นก้อน เอื้อย
เออ
เพิ่นมาแต่เป็นผู้โมทนาพู้น
เออ เพิ่นมาแต่เฮินแจกนะ
เออเพิ่นแจก
อืม อันนี้ก็สิเป็นโหนาเขาอันนี้ก็ อู้เขานาเขาก็เขียวงาม นาไทเมืองพุ่นแหละอันนี้ก็ได้เพิ่นเอามาซื้อดินซื้ออันนั้นอยู่พี่ แม่งไปยืมล้อเลยเด้อโต อยู่เฮินเพิ่นเลยก็เฒ่า เฮินแม่กระแดนนี่บ่ล้อน่ะ
หล่อนะ
เออ
บ่บ่กิน
เฮินเบาสวน
เออ อืม
ไปกันดังทายมาเฮียสวด
เนี่ยสวดมันเพื่อเนี่ยสวดแปะได้ไหมเว้าเลย
อันนี้กันอันนั้นของเที่ยว
เออ
เยอะคนเยอะน้อง
อา
เออ
คนไปหมดโอ้ย
เออ
เรียกอดีตเลย
เละเรือนไป
มีบ่ร้อน
นี่หัวพอเด็ก
เละผู้หล่อผู้ผู้หล่อ
เล่นบ่
เฮ็ดหล่อ
เห็นนะ
ผู้หล่อ
ยุงเอาเด้อ
เราจะ บ่ได้ง่ายเด้อเขาเอาธรรมดาพอ
เออ
พออยู่ได้อีก
เออเออ
โอ้
มันซ้ำเซาะหนึ่งซ้ำมอนนี่นะเนาะ
เออเลยเออส่ำนั้นแหละ
พอดีเขา
อืม
อยู่สบาย
อืม
นี่จะเป็นเฮือนบ่าวโซนอัน
ไปเบิ่งไหน
นายเบิ่งนี่
เบิ่งนี่
อืม เด้อเฮ็ดเพลอ เฮ็ดเพลอนะ ฮะพ่อไปเจออะไร พ่อไปเจอ
เจ้าจะอ่อนตักบ่นง
<laughs> อันนี้ลูกระบาโซนเหรอวะ
เฮ้ย
เออ <laughs>
ใช่ชวนไปใช่
เฮ็ดได้ยังอันนี้
ชวน
บ่ <laughs> เอาหน่อยเอา เอาไหมขันจะกี่ขนม
เอาเลยเรือเลยใช่เอาไปเด้อ
เฮ็ดอีหยัง
พอจงแฮเลย
พ่อไปเจอ หลงลุ่มบ่ พ่อ
เรากอบพอเรากอบ
อืม จนเห็นร้านเห็นเลนหน่อยแล้วหลังก้อมเนี่ย ไปยู่เมงเจ้า เมงเป็นคนยู่ มันก็จะตามหลังหัวเท้าไปพุ่นแหละออกไม่ออกเลย ตรงไปสมเมืองทางผู้ทางพุ่นจะเป็นเมืองสนเนาะเนี่ยไปเขาจะเห็นเป็นลักสถานีใกล้ๆผู้ พุ่นอันนั้นจะเป็นเมืองสน ออกมาหาพี่กับประมาณอยู่สามหรือสี่ลัก ออกมาเพื่อสิฮอดบ้านเท่า Jobang ก็ได้ เฮ็ดเพื่อเด้นะ คุณลักโหว่า
เนียนเรือน่ะ
เออ
ก็สุกเอตเมา
มาไว้เด้อ
เออ
เรือจะไปปลองแก๊สเลยซ้ำ ทีนี้อ่ะ เฮ็ดเพลอนี่
เรือ
โอ้เฮ็ดช่วยเออ
เฮ็ดโซนบ่
เออ
ปูเพื่อ
ก็ได้ปลูก
เออสิปู
เรือ
สิปูมาเพชรมาเคอ
เออ
เออ คักกะลีแบบนี้เสื้อเฮ็ดเสื้อเตาถ่านเนาะ
เออ
เป็นพุ่นดีนี่ อืม อืมนี่โซนเพิ่นกันเลยอันนี้ก็โซนเจ้าเหรอวะ
เออ
อันนี้ก็โซนเพิ่น เพิ่นอันเสาเฮ็ดเตาถ่านแล้วก็ปูมาเพชรปูอันโฮสิงไข่เสื้องาม นี่ อันนั้นจะเป็น ใบยาสูบด้วยนี่ เป็นดอกเลยต้นมะฮุ่งเพิ่น
อันนี้ก็กล้วย
เออโกโก้ยก็โอ้แต่เอาคักอันนี้เนาะ
ลิงว่าลิงอยู่นี่ก็ใหม่มัน
เคี้ยวคัก โอ้ทางพุ่นก็ขึ้นนั่นเพิ่นเลิกนะแดนบ่นั่นน่ะ
เออ
เฮ็ดเพิ่นเลิกน่ะแดน เผาโซนบ่เฮ้ย ฮะหรือว่าเอาถ่านออกบ่ โอ้พ่อค้าถ่านนี่เนาะ พ่อค้าน้อย อยู่กับต้นไม้อยู่เลย เตาเพิ่นเลิกนี่นะ
เขายิ้ม
เตาเผากิม เตาละว่าโซนนะบ่
อืมนั่นแหละ
เออ เป็นเฮ็ดเพิ่นเลิกทางน่ะไปเอาสิย่างลงไปพุ่นเลย เรา
อันนี้ก็ให้ดูอ่ะอันนี้ก็ให้ดูอ่ะ
เฮ็ดโฮ เฮ็ดโฮกันโง่บ่
บ่ค่อยสิลงทุนได้บ่ลงเอาหิน
<laughs>
เอาให้มันพูดว่า
เออ ยู่เอาโลดบ่
เห็ดดูอ่ะวะนี่
เจ้าเฮ็ดโฮปูเหรอ ปู เออแต่ว่าเฮ็ดโฮปูพักปูอันนั้นจ้ะ
ลงมองนี้หน่อยล่ะเคย ฮะ ที่สิไปที่น้ำตรงนั้นนะ
อยากไปทางไหนก็ไปได้
ได้บ่
เออได้เบิด
ไปนี่ก็ได้บ่
แต่ว่าจะลงน้ำทางกันฮะเป็นหนึ่งคูบาแน่
อืม ไปบุป่าบ่หรือว่านั่นเลย
<laughs>
<laughs> เอาแต่พ่อเฒ่าพาไป
อ๋อ
พ่อเฒ่าพาบุป่ากับบุไปเลย
เออ
รถอันนี้บุไม่ได้
อืม
เออเบิ่งน้ำเลยเบิ่งน้ำ
ว่า
โอ้ หมอลำโอ้โห
โอ้โง่
โอ้ บ่มันเป็นในเดี๋ยวเดี๋ยวหินหินบ่มันอ่อนเนี่ย
เออ
บ่มันอ่อนจะฟัดวัดมือ
ปัดมันมือมันมีได้เนาะ
อ๋อโอ้ยบ่แล้วจะที่อ๋อ
อืม อันนี้ก็ดินเขาอันแล้วว่าโซนหมดบ่เฒ่า
แม่น
เออ
นี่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 เติมที่นี่เฮ้ย เออนี่นี่นี่
เออเดินตัวนี้
แม่นบ่ แม่นบ่โอ้ยจักมาจักมาเขาลงเลยเฮ้ยเอาแม่นแล้วปล่อยไปนี่
ไป
อันนี้บ่แม่
วิทย์โนนตัวนี้อีว่า
เออเออ ลงถูก
นี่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 
ลง เขาเสียเป็นนั่นน่ะ โอ้เท่าเราหลกโอ้ยหงเลยบ่เลย
เออลงแล้วเฒ่าแล้วก็
อืม
เมงมาหามป้อมไม่มีว่าแถวนี้
น่ะมีบ่
คือมีคือ
อันนี้อันนี้เวลาเป็นไอเด้อ
อันนี้บ่
เออเวลาเขาเป็นไอต้มขึ้นนี่
ต้มกินกกมานี่
เออตัดเอานี่ปุ๊บ
เออ
หากมันนี่
กกเพื่อเฒ่าเอิ้น
จักนะจกปกอย่าง
อืม
ต้มขึ้นไอ
ดิ
ห้ามแต่บ่ให้ดูดยา
มีเฮอดูดยา
เออ กับกกช่างแร
เอาเนี่ย
อันนี้ อ่ะ
ต้มลายบ่พ่อเฒ่า
เลือกเอาเด้อ
มีฮะไม่ฮะยาอะไรพ่อเฒ่า
ใบมันปะใบ
ก็เอาแต่ห้ามัน
เออ เออสำนักเนี่ยว่าใครเลย
เออเบิ่งดูได้อยู่บ่ อันนี้มันเป็นลานหินเนาะอยู่นี่
เออนี่
หินด่านสิมีแต่ขี้หินเต็มอยู่ ซ้ำเลอะนี่
โอ้ย เอามันมาให้พอดีบ่
นี่ได้นี่
พอดีพอดีว่าจั่ว
นี่เป็นเพิ่งรู้
ตัวตัวน้อย ตัวอะไรวะ
พอเท้าจะได้แต่ตัวเยอะเอาแต่เอาเลย
บอกว่าเอาพอดีพอดีเขาไหว
แล้วบ่เอาว่าตัวนี้นี่คักแล้วนี่นี่
เอาปะ เอาเอาเอา
นี่คักแล้ว
จุ่มนี้ก็เอาอ้อบ่นี่
เอาเอา เอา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 
ต้องแตะเอาอีกเลย
เออเอาไว้หน่อยเอาไว้ดีเลยถึงว่าจะเรียกได้
บ่ได้บ่ได้ก็ยังมาเอาเนาะ
เอออันนี้ก็ตัวเกณฑ์ขุดได้เอาช่องช่องแผ่นนี่
อืม
เออเออ เอาโก้ ได้ก็นี่ก็มีบุญได้หลานเอ้ย
อืม
เพิ่นว่าบุญบุญนั่นไงเพิ่นก็ตกแกนแล้วนี่
อืม
เพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญแม่นได้
อืม เดี๋ยวนี้ละบุญนั่นเนาะ
เอาแล้ว
หาบ้าวันนี้
เอาไปอย่าละ
พอมันเนาะ
เอาเอาหน่อยสองสองอันนะหนู
อืมสองอันก็ได้อยู่เนาะ
อ่ะไป
เอาอีก
ไป
ไปแม่ง
ไปโยไปโย
<laughs>
ไปโยไปโย
มาแล้วก็ได้หินแล้วก็กลับมือแล้วนี่มือมือแต้มหูบสร้างอีกแล้ว
ครับผม ต้องเห็นใจ
อืม มาเฮิงจะได้มาหาพ่อเฒ่า
เพิ่งเราเฮาไม่ได้ไป
แม่น
นั่นนั่น
พ่อเฒ่าก็ไม่ได้สู้หมาแถวนี้เนาะ
เบื้องเบื้องเบื้องนั่นกับเห็นเห็นทุเรศเห็นบ่
เออ
อ่ะเดี๋ยวไว้แต่มันจะติดขา
แม่น
ผมจะเห็นมันมาเห็น
อืม
ผมอยากเล่นมันเรื่องตรงนี้
เออ ขึ้นถึงพี่เลยบอกขึ้นเจอทางตัวนี้เลยพี่ได้บอกครับ
เออทางนี้นี่บ่มันออกบ่
ไป
บ่มี
ฮะ
เอา
บ่มี
บ่มีบ่
เข้ามาเสื้อสถางอันตัวสุดตัวลัดไป
อืมนี่เขาอุดแล้ว
อืม มาไม่ได้มันบ่
เอาไหม
เลาะไปแถวนี้แหละ
เลาะหัว
อืม วันนี้ก็จะได้พากันย่างมือเหินพุ่นเลยเด้อบัดนี้ก็ได้บ่ออกไม่ออก
ไม่ขับมาพูด
อืม เอาหิน พอเฒ่าไว้จะเฮ็ดรูปสร้างไว้
ออกออกอันนี้แก้แก้พิษ
แกผิดก่อน
แก้พิษ
เอาใบมันนี่บ่พ่อเฒ่า
หากมัน ฮะ
เอาใบมันนี่
บ่เอาหากมัน
ต้มกินบ่
คน
ผลท้าบ่
เอาคนกิน
เออ
คนใช้น้ำกิน
อืม แต่นี่ก็สิมีหะไม้หะยาหลายเลย
เออ นั่นน่ะมันคือไหว
อันนี้คือการบ่กกนี่
อันนี้อันนี้กกหัง
เออ
กกหังหังมีหังบ่
กกหางมีบ่
เออ
<laughs>
กกหังมี
เออ
บาดปาก บาดแควขุด ขุดหางมันอม
ไปซะหินหั่น
อืม
ฮะ
ไปนะหิน
โอ้โห
เออไอ้ถูกพระบ่
หมดเท่านั้นแหละ
มันเท่านั้น <laughs> ของผู้เฒ่ามาก <laughs> ไปเฮ็ดแนวผู้เฒ่ามาก
จะลังก้อมลังเคย หักใจยังนิดหน่อยเลย
<laughs> คักแล้วผู้เฒ่า
หน่อยยาแม่นม่วนคือเด็กหน่อยก็ดีกัน
เออ
<laughs> อืม
จะเบิ่งคักอันนี้นะ
เบิ่งเบอร์วันนี้เนาะ โอ้มัน
เบิ่งใบไปนี่
มันจะเป็นคนเป็นอันนั้น
มันเป็นคนนี่
อันนี้แม่นว่าเฮาบาด ปากเฮาบาด
เออ
แข้วเฮาบาด
เออ
และ
ต้มต้มต้มแล้วอมน้ำมัน
อืม ต้มแล้วอมน้ำไว้เด้อ
เออ
ลักษณะของใบมันพอออกไม่ออกที่เห็นตามโคกตามเพิกอะ
เออเออ นี่
นี่
เนาะ
มันจะทางนี้มันจะเป็นคนขาวๆน้อยๆ
เอาแล้ว
ใบมันสีหนา
เออ
เขียวๆ มันก็แถวโคกนี่มันมีมีหลายบ่เท่า
เออ
เออ
อันนี้บาท เอาสิบาท บาทในนี้
เออ
ยำยำยำ ยอดมัดมัดแอนผุยใส่
มันมันตุ๊ดโลมันบ่
เออ
มันเฮ็ดเลือดตุ๊ดบ่หรือว่านั่นเลย
ก็ทึก อืม ผู้ถือก็ทึกผู้บ่ถือก็บ่ทึก
ประเด็น เป็นอิหยังดังนั่น <laughs> ไปไปลินเหินปะเฒ่า ไปลินเหินปะเฒ่าไหม ฮะ เป็นเพ้อ น้องซาสุมโตบ่นี่ ประเด็น น้องซาโตบ่นี่ นี่เด้นี่นี่ ไม่ได้ปล่อยปลาบ่
ปล่อย
เออ ปล่อยปลาก็ปิ้งปลาแล้วบ่
ใครก็ขู่ใหม่
มันมีหลายอันผสมกันกับเป็นหายาหลายเนาะเฒ่า
สอง สองเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปดงให้เลยพ่อเรือนะ
เออเอาเมื่อพุ่นน่ะ
บัดยาดีเจ็บหลังเจ็บแอวนี่เด้
บ่เป็นเลย
เออ
บ่จัก
ก็เลยไม่เท่าบ่ไม่เท่ากุจิรอ
เดี๋ยวนี้คัน ไอทำไมทำนึงนึกว่าบริยาตนึงเนี่ย
ตัวนี้นี่เด้
<coughs> ต้มมากิน
เออ แบบเขาเป็นหวัดเป็นเพื่อไอนี่บ่
อืมเออเออเออแม่นเหรอ
เออแม่นเอาตัวนี้ไปต้มโลด
เออต้มมากินเจื้อไว้
มันจะคือแบบใบมะโทดินเนาะ
อ่า
จะคล้ายกันเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ดู
มันก็สิ
เออฮาละเจอ
ใบมันนุ่มๆเป็นคนคนอ่อนๆมันจะคล้ายคือกันเลย
เออ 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 โอ้ยนั่นขุดจะอยู่เฉยๆมาให้นอน
สองอย่าง <laughs>
อืม คอยเผายังคอยย่างไปจนฮอดพุดฮอดลม
พ่อเฒ่าก็บ่ลูกบ่หลานให้ดุให้มันนั่นน่ะ
จะลังกอบ รถล่าอันนั้นลังกอบ
<laughs> ยังย่างได้เฉยแม่นบ่
อ่ะ
ย่างเฉยพ่อเฒ่าบ่ได้หยุด
โอ้ยยังย่างเฉยบายบาย
เรือมันนะ
<laughs>
เดี๋ยวเจ้าดาวคุดเด้อคุดได้ไหมดาวคุดโอ้คอยคิดแนวคอยคิดแนวเฮาเฮ็ดแห้งโพด
เออ
เฮ็ดวังหันพวก
เออ
ว่าไปโอ้ยมันมือ
เออพอเฒ่าแต่กี้เห็นไหน
เอาเว้น เออแต่เว้นป่านนี้ยังพันขึ้น
เออ
ปะหัดเข่าหอดนำ
พุดปั้นขนาดนั้น
เออเห็นในหน้าน่ะพ่อย
เออ
พ่ายคือกันโคตรแบกใส่นี่
อืม
มาเป็นรถบึบบ่แม่น
เป็นป้านพายป้านเพิ่นนี่ก็แม่นเฮ็ดด้วยมือ
เฮ็ดผู้เดียวเฮาน่ะมือเฮ็ดบ่แม่นรถ
เออ มีแต่เสียมจกแล้วพอเนาะ
เออ
ที่พ่อเฒ่าเล่าเล่าอันอดีตเด้อพัง
ไม่ใช่ทางอ่ะ
เจ้าให้ย้อน
ฮะ
ใช่ทางเลย
เนี่ยก็ให้เจ้าเลย
พูดแล้วผู้ ย่างไปพุ่นแล้ว
ทางเลย
ยังบ่ได้นอน
ทางเลยดิ
นี่เด้นี่แคมนี่แหละ
นี่มันออกบ่
บ่อนโง่นี่เด้
นี่บ่มันออกบ่
เออ
เอาใช้ทางเลยดิ
เออย่างเอานี่ไปเลย
ฮะนี่อยู่พักไหน
นี่นี่นี่บ่อนพุ่มนี่
น่ะเรือเนี่ยน่ะเรือ
แม่เฒ่าหาขุดเพิ่นน่ะ
ตัวเอ็นไดเนี่ย
ได้นะ
บ่แล้วผมอยากไป
เออเจ้าเบิ่งแน่อันนี้ก็คือแม่เฒ่าของ Jobang เองแหละแม่เฒ่านี่กันนะ <laughs> ผู้ที่อันเอาลูกเพิ่นไปป้าตอนนั้นเด้นี่
มาเชื่อ
ฮะเอาตอนนั้นเจ้าอันเอาอันน้าบ่าวอันหม่อมแก่นเด้ไปปาดอันเด้
มาเชื่อ เจอเฮ็ดไปช่างนั่นนี่
เออแล้วเพิ่นก็เห็นเจ้าแล้วบัดนี้
เห็นคอย
<laughs> เห็นนี่แหละ
เอาโกอยู่หำตัวเชียาย
<laughs>
เอาอยู่หำ
ฮะ
เจ้าชายคอยอันนี้
เออ
บ่ได้ค่อยอันนั้นละ
หาก็ไปบ่
มาแล้วเออ
เออขายได้เทื่อนึงแหละ
ขายให้บักอันนั้นสามพัน
<laughs> เออ
เอาโกอยู่หำมือมึงเลย
อืมไปไปก่อนมาฮะ
บาทเวลาเขาบาทมือบาทตีน
เบิ่งหายาก่อนตัวเลื่อน
มันบ่เช่าจากเรือเป็นปี
อืมเป็นบาทนี่บ่
เออเป็นบาทเฮาเฮาเนี่ยเป็นบาท
อืม
เป็นปีชักก็บ่ได้เฮ็ดอะไร
อันนี้แหละเป็นโทรทัศน์แน่นอน
ขุดเอาตัวนี้ พ่นพ่นพ่นทาผู้ถือก็ถือ
อืม เอาเอาห้ามันบ่
เอาหากมัน
เอาคุดเอานี่
เออ
เออยันมาพ้นท้า
นี่ไอ้นี่แหละเป็นโทรทัศน์แน่
กิน กินข้าวแท้ๆ
อืมเขาเอิ้นกกเพื่อมันทำมีชื่อมันบ่อัน
จักโก
คันเอาฮู้ชื่อมันนี่มันจั่งสิได้จำอันนี้มันใบมันจะหนาๆเขียวๆเนาะ
มันไม่หม่อนเขาเฮ็ดเอาละหม่อนจะจมจบจำจำ
เอาแต่หาไม้ล้วนๆเลยเหรอ
เออเนอะมันไม่หม่อนเขาจบ
เออบ่แดดก็ดอเนาะพ่อเฒ่า
ข้าก็ยาก อ่ะ
แดดก็ดออะ
อ่ะแต่ทั่วถูกคนข้าก็ย่างย่างไป
อือฮึ
คือไม้คอนเสาจะเพิ่นว่าถือมาคอนที่ตีคน
<laughs> ไม่แม่นแน่เนาะอันนี้คือไม้คอนเฒ่าเด้อนี่
เอาว่าไง อืมอันนี้มาทำทำก็ต้อง
เออจนได้ถือไม้คอนเฒ่าแล้วขากลับ <laughs> ได้เจ็บได้เจ็บแอวแฮง
วัดเข้ามีกรรม
อืม จักเจ็บหลังจักเจ็บแอวแล้วเนาะเฒ่ามาแล้วก็ได้
ยังอยู่โอ้ย
ร่างกายเราก็ได้ ขนาดว่าอั่นซักมาก่อนเฒ่านี่แฮ่งย่างไหวนี่สามขานี่
เออแม่
<laughs>
ไอ้ซับผ้า
อืมไม่ได้ย่างช้าเด้อนี่นะ
ย่างคอนะ
ไล่นำ <laughs> ไวๆ
คัดโอ้ยคัดคัดบอก
เออ
คือคนเฒ่า
ก็สิย่างซื่อๆก็บ่ได้แม่นบ่
บอกได้ยังนะ
มันเจ็บเนาะ
ยังบ่ได้ลงลงลง
เออ <laughs> พ่อเฒ่าก็
มันลงเองนะ
แปดสิบปลายเก้าสิบแหล้วเนาะ ก็แม่นแหล้วก็เจ็บหลังเจ็บแอว
โอ้ แปดสิบกับเก้าสิบมันบ่ปล่อย
เออ
แต่ข่าวญี่ปุ่น
แต่ แต่เขา
ไล่พลัง
แต่ข่าวญี่ปุ่นไล่พลังพู้
เออหมอแม่นเดียวนี่ได้
เออ
ปีนั้นเคยเกิดคน
เออ ๆ
แต่งานงานเบี้ยได้ยังเบี้ยถึงเลย
เบิ่งเด้อพาเด้อ
พายแล้วพาย
แต่ข่าวพลังไล่ญี่ปุ่นปีพ่อเฒ่าเกิด
โอ้โห อืมมาคอยพอทางล่า
อืม
เป็นรุ่นเป็นเรื่องพอทางล่าพอชัก
เออ เดี๋ยวนี้คนในบ้านนี่ก็ยังหลายบ่รุ่นพ่อเฒ่านี่
โอ้ยหมดแล้ว
เออ เพิ่นว่าเฮือไร้ไข่ย้อย
อืม
ได้หินสองแผ่น
อืม
เออ
มีได้แหละ
ลุงตังก็แต้มเป็นว่าช้าง ไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็มาฮอดเถินแล้วเรามาชมคลิปอันตอนตอนที่ว่าควัด คลิปคลิปต่อไปเด้อพอไม่ออก คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ขอมขอบเจอที่มาติดตามรับชมพ่อเฒ่าพาไปเอาหีน ถ้าติดตามรับชมเบิ่งคลิปต่อไป